นี่ทำโกโก้ปั่นนะครับ
ไม่ใช่โกโก้ปั่น
โกโก้ธรรมดา เราเคยทำไปแล้วใช่ไหม
ทำแล้ว
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงอันนี้ใส่โกโก้เท่าไหร่
โกโก้3ช้อนโต๊ะ ไอ้3ช้อนชา
3ช้อนชา
ค
ชงู
ณ
เราชงโกโก้ให้ละลายก่อนนะ เพราะว่าโกโก้มันจะชอบติดตรงมุมแก้วด้านล่างครับ
คูณโรย ชึบ
coffee เมท2ช้อนโต๊ะครับ
ลูกค้าไม่กินหวาน
แต่ชอบมันลูกค้าชอบมันนะ
ค้าไม่กินหวาน
น้ำตาลทราย
ครึ่ง
แสดงว่ามันต้องออกเป็นรสออก
ขม
ขมๆหน่อยแน่นอนเลย น้ำตาลทรายละลายแล้ว วันนี้ นมคาร์เนชั่นเราหมดนะครับ
ใช้ที่
ไม่มีขายใช้ทีพอตเท่าไหร่กี่ ml
20
20 ml
ลูกค้าคิดไม่กินหวาน
ไม่กินหวาน <laughs> ไม่กินหวานเหรอ
25
อันนี้25ไม่ขมหรอกถ้าอย่างเงี้ย
ซอสสักหน่อย
คือสูตรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ออเดอร์ด้วยนะครับไม่ได้แบบว่าสูตรตายตัวนะครับบางทีลูกค้าคอมเมนต์มาแบบนี้แบบนี้เราก็ต้องทำตาม เรียบร้อยแล้ว
นี่ลูกค้าแยกน้ำ
อาจจะเจอแบบนี้นะครับลูกค้าไม่ใส่น้ำแข็งไปพร้อมก็แยกน้ำแล้วก็ใส่ถุงรัดอย่างเงี้ยครับ
น้ำข้น
น้ำมันจะเข้มข้นนะ ประเด็นก็คือตอนที่เอาไปเก็บไว้ยังไม่ทานเนี่ยถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับพวกส่วนผสมเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเป็นไขหรือตกตะกอนนะครับ เราก็ต้องเขย่าเขย่าเขย่าก่อนแล้วก็เทใส่น้ำแข็งนะครับ แล้วก็เสิร์ฟพร้อม น้ำแข็งใส่แก้วเปล่าๆ
ถุง
อันนี้เขาไปทานบ้านหรือว่าทานตอนเที่ยง
ทานตอนเที่ยง
อ๋อ อันนี้เป็นพนักงานธนาคารนะครับเขาสั่งมาครับเมื่อเช้าเขาสั่งไปก็1แก้ว
เดี๋ยวผมจะไปส่งก่อน
เมื่อเช้าเขาสั่งไปแล้ว1แก้วนะครับแต่กลัวร้านผมจะปิดก่อนเพราะว่าร้านจะปิดเร็วนิดนึงวันนี้ครับเขาก็เลยสั่งเป็นแบบแยกน้ำไว้นะครับ โอเคอันนี้เป็นโกโก้ เย็นธรรมดานะครับแต่ว่าเป็นแบบแยกน้ำ โอเคครับ